บ่ต้องไปขูดหินปูน ฟันขาวอีหลีขาวแน่นอน แข้วขาวเปิ้นเวินเปิ้นเวิน สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ แข้วหรือว่าฟันมันมีคราบเหลืองๆอยู่นะพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือฟันมันเหลืองมันบ่สะอาดนะพี่น้อง เวลาเฮายิ้มก็สิบ่ <laughs> บ่มีความมั่นใจในตัวเองนะครับ รวมถึงพวกมีกงมีกลิ่นในปากพร้อม ปากบ่สะอาด ผู้ใดฟันเหลือง ฟันบ่ขาว อยากให้ฟันขาวแบบจั๊วจั๊วฟัง ภูมิปัญญายาสีฟันสมัยเก่าแบบทำให้ฟันขาวฟันสะอาด ยิ้มแล้วขาวแก้กแซกบ่ต้องเหลืองบ่ต้องมนเลย แขวบอกเลยว่า วิธีนี้ฟันขาวอีหลีขาวแน่นอนบ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปเปลืองตังอยู่บ้านทุกคนมี ขอแค่หาบ่ต้องไปขัดบ่ต้องไปขูดหินปูนซ้ำนี่ก็ขาวได้ แขวบ่เหลือง แขวขาวเปิ้นเวินอยากรู้ก็ตามมา <laughs> นี่คือถ่านถ่านดังไฟนั่นแหละนะอีสานบ่เจ้าเป็นคนเอาถ่านน่ะนะ <laughs> นี่กะเกลือเกลือธรรมดานั่นแหละนะครับกะเกลือเม็ดธรรมดานะครับ บ้านไผก็มี <laughs> หามาได้เกลือกะถ่านแล้วนะบัดที่นี่เอาถ่านใส่ครกนะครับครกแล้วก็ตำ <laughs> สิไปไปไปปั้นไปบดไปจังใดก็แล้วแต่นะพี่น้องนะนี่ตำเอานะครับใส่ตำตำละเอียดปานมือแล้วนะพี่น้องนะนี่คือถ่านตำละเอียดนะครับ ที่นี่เกลือเกลือกับประมาณนี่นะพี่น้องนะก็ใส่ลงไปเลยก็ตำอีกทีนึงเพื่อให้มันเข้ากันนะครับก็ตำผสมระหว่างถ่านกับเกลือเท่านั้นเองนะครับตำเขาตำปริมาณโดยที่เกลือกับถ่านนี่ประมาณเท่ากันนะพี่น้องนะเอาให้มันเท่ากันก็ตำให้มันละเอียดจังซี่แหละนะครับ แล้ววิธีใส่เขากะหาเอาแปรงสีฟันเลยนะพี่น้องเอาไปจุ่มน้ำนี่จุ่มน้ำมาแล้วนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ เพื่อความสะดวกนะครับก็จิ้มจิ้มไอ้ยาไอ้ยาสีฟันถ่านฉี่ไฟเนี่ย <laughs> กะเกลือนะครับกะมาจังซี่ ถ้าเอาเอายาสีฟันใส่น้ำป่นจากน้อยก็ได้บ่เป็นหยังนะครับ แต่ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วขาวแน่นอนแขวเจ้าอ่ะ <laughs> แล้วก็แปรงเท่านั้นเองนะครับสิแปรงให้เบิ้ง ก็สิออกเค็มเท่านั้นเองบ่มีอย่างนี้มากเหนือนอกเหนือจากนี้นะพี่น้องก็สิซี่นะ เนี่ยยังเสียถ้าเขาแปรงเสร็จแล้วเขาก็ล้างน้ำ ตามปกติเขานั่นแหละนะพี่น้องนะอันนี้รับรองว่าดีเลยบอกได้เลยว่าเห็นผลภายในเจ็ดถึงสิบมื้อเท่านั้นน่ะพวกคราบเหลืองๆพวกไอ้พวกมิกินก็สิหายไปพวกคราบก็สิหายไปอีหลีนะพี่น้องพวกกับฟันก็สิกลับมาขาว <laughs> ขาวแบบนี้นะครับพี่น้องนะรวมถึงว่าถ้าคนใส่ไอ้ตั้งแต่อายุน้อยๆสิมันมีผล แบบอีสานบ่เจ้านี่บ่เจ็บบ่ปวดแขวนะพี่น้อง จนเกือบสิเกษียณอายุแล้ว <laughs> เพราะว่าอีสานบ่เจ้าตั้งแต่กี้มันเกิดความจนมันบังคับคือว่านั่นแหละบ่มียาสีฟันก็ใส่เกลืออย่างเดียว อันนี้บวกแค่ถ่านเข้ามาเท่านั้นเองแห้งขาวขาวดีดีอีหลีนะครับ ด้วยฟันของเขาเนี่ย <laughs> สุดยอด นี่แหละคือภูมิปัญญาที่ดีอีหลีบ่ต้องไปเฮ้อไอ้พวกราคาพงพงแพงแพงไอ้ที่เขาโฆษณงโฆษณานั่นบ่ต้อง <laughs> เขาทำได้นะพี่น้องนะ <laughs> ผู้ใดฟันเหลืองฟันเป็นคราบนะมันบ่ขาวกะลองหามาทำเบิงนะพี่น้อง แต่ว่าอันนี้อีสานบ่เจ้าบ่อยากให้เสื้อดอก แต่อยากให้ลองเลย อยากให้ทำเลยขาวแน่นอน สวัสดีครับ